สวัสดีครับ มาพบกับเรานะครับ OatBike นะครับ วันนี้เรามี Ninja 400 นะครับผม ลองดูสภาพโดยรวมก่อนได้นะ ผมบอกเลยโคตรสวยอะ่ะ ดูกันลมครับ ใสๆแข้งเครื่อง ท่อ รถคันนี้ผมย้ำนะ1,000 โลแท้ๆน็อตไม่มีขยับครับ ดูยางกันครับ ใหม่พอไหม ดิส ใหม่มากอะ เจ้าของแม่งสายจอดบอกเลยคันนี้ คันนี้เป็นปี 2018 วิ่ง 1,070 โลนะครับ 1,070 โลเท่านั้น มาดูนี่ มากันลมไม่มีรอย แข้งสวยๆครับรถโคตรเนียนอะ พูดง่ายๆว่าออกป้ายแดงมา แม่งเอามาจอดโชว์อะ เจ้าของดูสภาพครับถังน้ำมันมีกันรอยถังน้ำมันให้นะ ดูดิโคตรสวยอะ่ะ ดูประกงประกับไปก่อนครับ ตุ้มไปแฮนด์อะ ดูกันชัดๆ ใหม่พอไหมเนียนเนียนปอกหงปอกแฮนด์ ดูมือเบรกมือคลัตช์ ไม่มีรอยใสมาก เป็นไงครับ รอยไม่มีนะ ชุดสีก็ไม่มีรอยเนี่ย มา ดูเลขไมล์ก่อน เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันนะครับ เงียบพอไหมเสียงเครื่อง ใครสนใจก็สอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ 0846462425 หรือ Line @oatbike นะครับ เพจ Facebook ก็ OatBike นะครับ ร้านเราตั้งอยู่ลาดพร้าวซอยโชคชัย 4 ซอย 18 นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคันหน้านะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ